ตรงนี้แหละที่ทำให้หลายคนก็คิดว่า เราสามารถจะ พึ่งตนเองได้มากขึ้น
ลุงประยงรณรงค์ปราชญ์ชาวบ้านรางวัลแม็กไซไซจากชุมชนไม้เรียง เป็นบุคคลหนึ่งยังได้มีบทบาทต่อการสร้างธุรกิจร่วมกันของเครือข่ายยมนา อย่างไม้ผลนาข้าว ตามแนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นระบบการพึ่งพาอาศัยกันทั้งภายในชุมชนระหว่างชุมชน ทั้งในอาชีพเดียวกันและต่างอาชีพ
ผมเองเนี่ยกว่าจะรู้เรื่องยมนาเนี่ยก็ราวๆ 2530 กว่าๆแล้ว นะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็รู้จักกับพี่ตรีวุฒิกับน้าฝากที่คีรีวงศ์แล้วพี่ตรีวุฒิกับน้าฝากที่คีรีวงศ์เนี่ยก็บอกว่าเรากำลังเชื่อมกับน้ายง นะที่อยู่ที่ไม้เรียงนะครับ
มาจากว่าต้องบอกว่าคุณอุปการอันยิ่งใหญ่นะก็คือผู้อาวุโสคือน้าประยงรณรงค์แล้วก็หลายคน นาวิโรจน์นะครับก็เป็น นาวิโรจน์แล้วก็ หลายคนด้วยกันในยุคนั้นนะ ที่ได้คิดถึงปัญหาของคนนคร เนื่องมาจากว่าเรามีปัญหาที่ทางกัน ชาวนาก็ขายข้าวถูก ชาวสวนผลไม้ก็ขาย ไม่รู้ขายผลไม้ที่ไหน ประมงก็มีปลาเยอะแต่ไม่รู้ขายที่ไหนในที่สุดผู้อาวุโสเหล่านี้ก็คิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้คนคอนนะครับมารวมตัวกัน ให้สาวย่านกันเป็นหัวเกลือเนี่ยไอ้นั่นคือแนวคิดดั้งเดิมนะ เป็นหัวเกลือ
การเริ่มต้นด้วยการจัดทำแผนแม่บทชุมชน ซึ่งต้องจัดเก็บข้อมูลที่ครอบคลุมทุกด้านพบว่าเกษตรกรในชนบท เป็นผู้ครอบครองทรัพยากรมากมายที่เรียกว่าทุนของชุมชน ซึ่งคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคำว่า ทุน หมายถึงเงินเท่านั้น แท้ที่จริงชุมชนมีทุนที่ไม่ใช่เงินแต่มีคุณค่ามากกว่าเงินเช่นทุนที่เป็นทรัพยากร ผลผลิตทุนทางวัฒนธรรมทุนทางภูมิปัญญา และทุนทางสังคมอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งจะเป็นจุดแข็งของชุมชนแต่ปรากฏว่าชุมชนส่วนใหญ่ยังขาดส่วนที่สำคัญคือ ความรู้ในการจัดการทุน
ไปมันก็ยังไม่ถูก อันนี้ผมพูดถึงแผนแม่บทชุมชนนะ ถ้าอยากให้ชุมชนเข้มแข็ง อยากจะให้มีการระเบิดจากข้างในเหมือนกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านอยากจะเห็นนะครับเพราะแผนแม่บทชุมชนนะครับ หรือเวทีประชาเข้าใจนะครับ ก็จะตอบคำถามนี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลา นะครับถ้าเกิดว่ามีชุมชนไหนที่ก็ทำกระบวนการนี้เหล่านี้มาแล้วก็เชื่อมโยงเขาเข้ามาแล้วก็นำเสนอเป็นนโยบายได้ว่าผมอยากจะเห็นกระบวนการที่ทำให้ชุมชนเขาสามารถจัดการตัวเองได้จริง ๆ ต้องให้เขาที่จริงความรู้ทุนชุมชน ทุนทางสังคมมันมีอยู่แล้ว นะครับแนวร่วมมันมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่เราไปสะกิดไปปลุกเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องใช้ข้อเสนอเชิงนโยบายที่ต้องใช้งบประมาณต้องใช้คนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่า ผมอยากจะเห็นภาพนี้นะครับลงไปทำปูพื้นตรงนี้ก่อนแล้วก็ยกระดับขึ้นมาอันนี้คือส่วนหนึ่งในเรื่องของ นโยบายนะครับข้อเสนอเชิงนโยบายที่เกี่ยวกับกระบวนการทำแผนส่วนตรงไหนเรื่องของทรัพยากรอะไรต่างๆอะไรต่างๆที่มันมีอยู่แล้วก็ว่ากันไปตามข้อมูลที่มีนะครับ
ดังนั้นจากยมนาถึงสมัชชาคนนคร เป็นการยกระดับจากแผนแม่บทชุมชน สู่ข้อเสนอเชิงนโยบาย ที่ใช้กระบวนการทางวิชาการมาช่วยขัดเกลาความคมชัด ที่มีหลักเหตุผลที่ผ่านการสังเคราะห์ข้อมูลความต้องการของประชาชน เพื่อการแก้ปัญหาทั้งเป็นการเสนอต่อกลุ่มเครือข่าย ด้วยกันเองเสนอต่อหน่วยงานองค์กรภาครัฐในทุกระดับ
จริงๆเนี่ยไม่ว่าเราจะเรียกว่าสมัชชา เรียกว่าวงหยวกกล้วย เรียกว่าวงเจ้าเมือง เรียกว่ายมนา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นที่เมืองนครเนี่ยหัวใจเจตจำนงจริงคือการรวมคนมาสร้างคอน สร้างนครให้มันดีกว่าเดิม ครับทีนี้ถ้าเราพูดว่าเป้าหมายที่เราอยากให้เกิดนะครับสัก3เรื่อง ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือว่า เรื่องแรกเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะให้นครยังคงมีหลากลาง หรือพื้นที่กลางของคนนครที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป้าหมายที่2ก็คือว่าด้วยสภาพการของจังหวัดนครในปัจจุบันเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีความสุขเป็นลำดับที่72มีคนยากจนเป็นลำดับที่2ของประเทศ ฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ที่อันดับที่10ของภาคใต้มีคดีอาชญากรรมสูงเด็กเกิดน้อยผู้สูงอายุเกินค่ามาตรฐานผลการเรียนการศึกษาต่ำเด็กมีภาวะการ ใช้ยามากขึ้นมีการท้องก่อนวัยอันควรติดเชื้อ HIV มากขึ้นเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่2ก็คือว่าเราก็อยากจะยกระดับจะลำดับของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เป็นจังหวัดแห่งความสุขเนี่ยให้มันมากกว่าส่วนเป้าหมายอันที่3เนี่ยก็คือว่าอยากจะให้เป็นพื้นที่ที่คนเล็กคนน้อยคนยากคนจนคนเปราะบางกลุ่มเสียงเล็กๆในจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีโอกาสมีพื้นที่ในการที่จะพูดสื่อสารบอกกล่าวกับหน่วยงานระดับนโยบายตั้งแต่ท้องถิ่นอำเภอจังหวัดกระทรวงรวมไปถึงรัฐบาลขึ้นนี่คือหัวใจหลักของ ที่ครั้งนี้เราเรียกว่าสมัชชานครแห่งความสุขครับ